กระเทียมช่วยลดน้ำหนักและลดความดันโลหิตสูงได้ครับ เนื่องจากในตัวกระเทียมนั้นมีสารพฤกษเคมีสำคัญถึง สอง ตัวครับ หลักๆ ที่ชื่อว่าอะลิซินและอะลิอินครับ เวลาที่คุณสูดดมกระเทียมเนี่ยแบบเนี้ย ที่คุณได้กลิ่นกระเทียมฉุนๆ ก็คือสาร สอง ตัวนี้นั่นเองครับ เมื่อร่างกายได้รับสาร สอง ตัวนี้เข้าไปจะช่วยลดความดันโลหิตสูงลงครับ เขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระไม่ให้ทำลายหลอดเลือดของคุณครับ แถมลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยครับ วิธีทานนั้นง่ายมากๆ เพียงคุณนำกระเทียมเนี่ย มาหั่นให้เล็กลงนะครับ ใส่ไปในเมนูของคุณได้ทุกอย่างเลยนะครับ ใส่ไปตอนเริ่มต้นเจียวให้เขาหอมๆครับ ส่วนตัวหมอเนี่ยจะใช้น้ำมันน้อยมากๆ หรือบางเมนูก็จะไม่ใช้น้ำมันเลยครับ จะสามารถช่วยคุณลดความอ้วนได้ครับ อย่าลืมทานกระเทียมให้เยอะขึ้นนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ฟู้ดด็อกเตอร์